สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาทักทายท่านผู้ชมนะคะ หนูชื่อน้องหนนค่ะ อายุ 3 เดือนนะ เป็นพันธุ์ French Bulldog ค่ะ หนูทานอาหารเม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะ หนูปัสสาวะ เช้าเย็นด้วยค่ะ หนูชอบอยู่กับคน อยู่ใกล้ๆคน คนอยู่ที่ไหนหนูก็จะไปนอนซุกอยู่ตรงนั้น อยู่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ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  <laughs> สวัสดีค่ะ หนูชอบนอน หนูชอบอยู่ใกล้ๆคน หนูชอบออซอแอแซะ หนูชอบออซอแอแซะเลย นะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนูจ๋าเดี๋ยวหนูง่วง หนูง่วงหนูก็จะหลับ หลับแล้วก็กรนเสียงดัง หลับแล้วก็กรนเสียงดัง ใช่ไหมคะ จะหลับหรือยัง จะหลับหรือยังคะ น้องหนุนจะหลับหรือยังคะ